สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สอง ตุลาคมนะคะ เมื่อคืนนะคะ ทองคำก็ปิดลดลงอีกเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ เหรียญ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสามจุดหนึ่งหก เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เช้านี้อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะคะ โดยนักลงทุนรอดูการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศในคืนนี้นะคะ ส่วนการประกาศตัวเลข เศรษฐกิจเมื่อคืนนี้นะคะ ก็ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ อย่างเช่นจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ก็ออกมาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน รายนะคะ มากกว่าคาดที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ราย แล้วก็มากกว่าสัปดาห์ที่แล้วดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะคะ โดย ไอ เอส เอ็ม ก็ออกมาที่ ห้าสิบจุดสอง นะคะ ลดลงจาก ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ในเดือนก่อนหน้านี้นะคะ ส่วน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาไม่ค่อยดีเมื่อคืนนี้ก็ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็กองทุน เอส พี ดี อาร์ ยังซื้อทองคำต่อเนื่องอีกเล็กน้อยนะคะ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ตัน เงินบาทก็มีการอ่อนค่าลงมานะคะ ช่วยหนุนราคาทองคำในประเทศ ส่วนภาพเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะคะ แต่เราเริ่มเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เริ่มติดลบติดลบน้อยลงนะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ใกล้ที่จะตัดเส้น Signal ขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็มองว่า แนวโน้มดาวไซด์ของราคาทองคำเนี่ยเริ่มที่จะจำกัดแล้วนะคะ รวมถึงเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยก็ทำให้ เราให้กลยุทธ์นะคะว่าเปิดเปิดลองเมื่ออ่อนตัวนะคะ อันนี้ก็ มีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญ แนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ส่วน ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องที่ Fitch Rating ปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี ของไทยปีนี้เหลือ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้า อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเศรษฐกิจโลก Fitch Rating ก็คาดว่าจะโตประมาณ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ แล้วก็ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า ส่วน ทางด้านรัสเซียก็มีการโจมตี กบฏ ไอ เอส ในซีเรียนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการแทรกแซงภูมิภาคตะวันออกกลางครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษนะคะ ขณะที่อิหร่านก็ได้มีการส่งกองกำลังสนับสนุนภาคพื้นดินด้วยนะคะ ส่วนตลาดทุนตลาดหุ้นตลาดเงินจีนก็ปิดต่อเนื่องนะคะ หนึ่งถึงเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เนื่องในวันชาติแล้วก็จะเปิดในวันที่ แปด ตุลาคม ดาวโจนส์เมื่อคืนลดลงเล็กน้อยนะคะ สิบสองจุดหกเก้า จุด ส่วนราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์ลดลง ศูนย์จุดสามห้า เหรียญนะคะ เบรนท์ร่วงลง ศูนย์จุดหกแปด เหรียญ ค่าเงินบาทอ่อนค่านะคะ ปิดที่ สามสิบหกจุดสี่เก้า แล้วก็ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะคะ ปิดที่ เก้าสิบหกจุดหนึ่งเก้า นะคะ สำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะ ภาพภาพทางเทคนิคในราย สองร้อยสี่สิบ นาทีนะคะ ก็มีการปรับตัวขึ้น แต่ว่ามีการขายนะคะ ทำให้เกิดลักษณะแท่งเทียนแบบ Shooting Star แล้วก็ดูว่าเป็นการขายที่ค่อนข้างแรงแข็งแกร่งด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดเส้น Signal ลงมานะคะ แนวโน้มก็อาจจะปรับลดลงได้ เราก็ให้เปิด short นะคะ แนวต้านมีที่ สี่สิบเก้าจุดห้า แล้วก็ ห้าสิบจุดสี่ แนวรับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด แล้วก็ สี่สิบหกจุดสาม นะคะ สำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ในช่วงแรกก็ปรับขึ้นเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประเด็นรัสเซียโจมตีทางอากาศในซีเรียนะคะ แต่ว่าแรงมีแรงขายออกมานะคะ หลังจากตัวเลข ดัชนี พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ส่วน ดัชนี Dollar Index นะคะ ภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เส้น เส้นสัญญาณของ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดลงมานะคะ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ที่บริเวณ ห้าสิบ ก็ไม่ได้แสดงถึงแรงซื้อขายที่ชัดเจน แต่ว่าราคายังยืนเหนือ moving average แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังมีค่าเป็นบวกอยู่นะคะ เราก็เลยให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ เก้าสิบหกจุดห้า แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ แนวรับที่ เก้าสิบห้าจุดแปด แล้วก็ เก้าสิบห้าจุดสี่ ส่วน ยู เอส ดี วี สิบห้า นะคะ ในกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสัญญาณขาขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่เขต Oversold แล้วนะคะ ราคาอาจจะปรับขึ้นต่อได้อีกไม่มากนะคะ แนวต้านมีที่ สามสิบหกจุดเจ็ด แล้วก็ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง แนวรับ สามสิบหกจุดสาม แล้วก็ สามสิบหกจุดศูนย์ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ สามารถทรงตัวในกรอบแคบ แต่ว่าการปรับบวกในช่วงเช้าก็ถูกแรงขายกดลงในช่วงบ่าย ทำยังให้ทำให้ยังมีเซนติเมนต์เชิงลบสำหรับทิศทางที่ดัชนีจะไปต่อนะคะ แต่เราก็ให้ซื้อเมื่ออ่อนตัวแนวรับมีที่ แปดร้อยหกสิบ แล้วก็ แปดร้อยห้าสิบเจ็ด แนวต้านมีที่ แปดร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็ แปดร้อยแปดสิบ นะคะ สำหรับหุ้น หลายหลายตลาดก็ทรงตัวได้ก่อนปิดสัปดาห์นะคะ แต่ก็ต้องรอดูทิศทางใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยก็น่าจะแกว่งตัวแคบๆในลักษณะ wait and see แล้วก็ประเด็นเรื่องของ ไอ เอส เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดแรงกดดันในกลุ่มชาติตะวันตกรวมถึงสหรัฐด้วยนะคะ ก็ให้จับตาความเสี่ยงประเด็นนี้ สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ ซีรีส์ แซด สิบห้า นะคะ มีความผันผวนมากขึ้น จากการสวิงระหว่างวันโดยการปรับขึ้นทดสอบระดับ เก้าร้อยหกสิบห้า จุดดูมีโอกาสมากขึ้นที่จะ break out ขึ้นไปได้ โดย เอ็ม เอ ซี ดี พยายามตัดเส้นสัญญาณขึ้นและ อาร์ เอส ไอ ทรงตัวรอจังหวะ rebound แล้วก็ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ แปดร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ แปดร้อยหกสิบห้า แนวรับมีที่ แปดร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ แปดร้อยสี่สิบ ส่วน ดี แลนด์ แซด สิบห้า นะคะ ก็ทรงตัวในแนวโน้มขาขึ้น จึงมีโอกาสจะผ่านเส้นแนวโน้มขาลงระยะกลางที่กดลงมาขึ้นไปได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเส้น moving average ที่บาท หกสิบ ยังคงเป็นแนวต้านสำหรับการยืนยันการกลับตัวเป็นทิศทางขาขึ้นนะคะ ก็ให้ระวังแรงขายระยะสั้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยนะคะ ก็ให้ trading ในกรอบ แต่ถ้าร่วงแรงก็หาจังหวะ trading long นะคะ แนวต้านมีที่บาท ห้าสิบสี่ แล้วก็บาท ห้าสิบเก้า แนวรับมีที่บาท สี่สิบเจ็ด แล้วก็บาท สี่สิบสาม สำหรับตัวเลขในประเทศนะคะ เมื่อวานก็มีการประกาศดัชนี ซี พี ไอ เดือนกันยายนออกมาที่ หนึ่งร้อยหกจุดสองแปด นะคะ ลดลง เก้า เดือนติดกันอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบ year on year แล้วก็ เก้า เดือนแรกของปีนี้ ซี พี ไอ ลดลงไปติดลบ ศูนย์จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน Core ซี พี ไอ เดือนกันยายนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดศูนย์สาม เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็มีการปรับลดคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั้งปีลงจาก ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดสาม มาเหลือติดลบ หนึ่ง ถึงติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนคณะพาณิชย์จุฬาแล้วก็ World Economic Forum ก็รายงานดัชนีความสามารถในการแข่งขันในระดับโลก หรือว่า จี ซี ไอ ของประเทศไทยก็อยู่ที่อันดับ สามสิบสอง นะคะ ลดลงจาก สามสิบเอ็ด ในปีที่แล้ว สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ